ฟรี2เดือน1ชุดว่าถูกแล้ว 2 ชุด
เราจะเต้นแต่เพลงลูกทุ่งนี่แหละทุกคน
คุ้มไบเบิล2ชุดครับขวามือครับเอาวิตามินซีจากวิตามินซีกินฟรี2เดือน1 กระปุก
ไม่ต้องการของ
1เดือน 2กระปุกคือ2 เดือนใครสนใจโทรเลยนะครับ
โอ้เดาเก่งค่ะ
020265888 ย้ำครับ
เหนื่อยคนฟ้าคอย
020265888กล้องจับมาที่คอลลาเจนตัวนี้นึงท่านผู้ชมครับ ผมอยากท่านผู้ชมนะ
หนูเต้นแล้วให้อะไรหนูยาวไป
ว่าคอลลาเจนของผมนั้นมีส่วนผสมทั้งไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์จากญี่ปุ่นคอลลาเจน type 2 แคลเซียม
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ
และกระดูกอ่อนปลาฉลามครับและของเรายังวางตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศครับทั้งบูธวัตสัน
ก็เธอดึงดูดขนาดนี้
นะครับสองก็คือการขาดอำนาจในการตัดสินใจจนกระทั่งไม่สามารถ
รักเธอแล้วใจ
เรียงลำดับความสำคัญของงานได้
ก็ไม่
อย่างที่สามก็คือไม่ได้รับการตอบแทนหรือรางวัลที่เพียงพอ
ให้ใจครื้นเครงบรรเลง หน้าตากวนตีนมาก
ต่อสิ่งที่
บอได้ฟังกุ้งร้องเพลงนานมาก
ตัวเขาเองนั้นได้ทุ่มเทไป
เดี๋ยวกุ้งไปไล่โซดอันแน่นะให้ฟัง
รูปแบบที่สี่ก็คือ รู้สึกไร้ตัวตนในที่ทำงาน หรือไม่ก็ไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีม อีกแบบนึงก็คือการไม่ได้รับความยุติธรรมขาดความเชื่อใจ
จาก จะมีเรา
และการเปิดใจยอมรับกับเพื่อนร่วมงาน อย่างสุดท้ายนะครับก็คือระบบบริหารในที่
ชายที่ส่งมาที่โกดัง ก็เลยมาเยี่ยมคุณน้อยก่อน
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงน้อย
กุ้งสวยขึ้นมากมีแต่คนมากุ้งสวยขึ้นมาก ตัดผมสั้นพร้อมแล้วพี่ เกือบจำบ่ได้ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ขี้ดื้อพร้อม สวยขึ้นแล้วก็ขี้ดื้อขึ้น ขอบคุณนะคะพี่ มองยังไงให้สวยขึ้น พี่หมอบ พี่หมอบงามหลาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับหลานพ่อใหญ่ จะมีเรา กดตีแล้ว ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ เสียโก้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
นวนครเสียโก้นวนครวสานสวัสดีค่ะเสีย
ไม่
กับอัญชลีวันทาพี่วะ
ข้างบนนั่นน่ะ
กุ้งแอดเฟซมาหาพี่ยาเด้อ
ดูสิ ดูสิ
พี่ยา
ดูสิ สวยใช่ไหม
เอาเฟซทิ้งไว้ค่ะเดี๋ยวกุ้งแอดหา
ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว
สวยน่ารักหุ่นดีอีกด้วยขอบคุณค่ะแต่ก่อนเฟซกุ้งหาย
ที่อยู่ตรงนี้
เฟซคนตาม 57,000 หายไปแล้ว กุ้งก็เล่นแต่เฟซ จะ มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ว่าอยู่กลุ่มหาย พี่กับเปลี่ยนชื่อเฟซประสัน
มีคนมา
ส่วนเราแค่ตัวต่อ สุดท้ายก็ต้องยอมจาก
เจอหน้าเนี่ย สงสัยจะได้พวกเพิ่ม
โทรศัพท์กูตีนไปแล้วหนึ่งนะครับ น่ารักขอบคุณค่ะ
เราเข้าป่าไป อุตส่าห์กะว่าจะปลอดภัย
เมียน้อย